เราจากภาคเหนือได้แก่ มิสแกรนด์แพร่ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับท่านแรกที่เข้าสู่ top 5 ของเรา และท่านต่อไปครับตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ มาถึงท่านที่ 3 ครับ จะเป็นตัวแทนจากภาคกลาง ขอแสดงความยินดีด้วยกับ มิสแกรนด์อ่างทอง และสำหรับภาคสุดท้ายครับแน่นอนต้องเป็นภาคใต้ ตัวแทนจากภาคใต้สู่ top 5 ของเราได้แก่ มิสแกรนด์ภูเก็ต ผ่านไปแล้วทั้งหมดครบทุกภาคครับ ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งที่เท่านั้นครับสำหรับ Top 5 ของเรา และแน่นอนครับ ท่านนี้จะมาจาก Boss Choice คัดเลือกโดยคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานกองประกวดเอง จะเป็นใคร ท่านสุดท้ายใน Top 5 ของเราได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ขอแสดงความยินดีด้วยกับ 5 คนสุดท้ายกับทีม Miss Grand Thailand 2022 นี้ และขอขอบคุณขอเสียงปรบมือให้ท่านที่เหลือ